สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูไก่จะมาทำเค้กเค็ม2หน้านะคะ หน้าหนึ่งจะมีเห็ดผึ้งหวานกับไส้กรอกอิตาเลียน อีกหน้าหนึ่งจะเป็นแค่ไส้กรอกอิตาเลียนนะคะ ส่วนผสมมีน้อย ง่ายและอร่อยมากนะคะ กระเทียม มอสซาเรลล่านะคะ ไส้กรอกอิตาเลียนนะคะ ไม่ต้องหั่น แกะเอาไว้แบบนี้นะคะ น้ำมันนะคะ ใส่ไปหน่อยนึง ไส้กรอกนะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ไส้กรอกอิตาเลียนมันเค็มแล้ว อันนี้ปิดแก๊สเลย หม้อนี้เสร็จแล้ว เหลือหม้อเห็ด ผัดพอเห็ดสุกนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลย ปล่อยไว้ให้เย็นสักนิดนะคะ พอเริ่มเย็นสักหน่อยนะคะ เราก็จะใส่มอสซาเรลล่าลงไป เดี๋ยวถ้าไม่พอหั่นอีกได้นะคะ แป้งพายของเรานะคะ ซื้อสำเร็จมาแล้ว เอามาคลี่ออก อันนี้มีเห็ดนะคะ พาเมซานชีสนะคะ ปิดหน้า ยิ่งหนายิ่งอร่อย พร้อมเอาเข้าเตาอบแล้วนะคะ เตาอบวอร์มไว้ที่ 220 องศาเซลเซียสนะคะ เราจะอบเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ได้แล้วนะคะ ผ่านไป 25 นาที ถ้าใครชอบให้หน้าเกรียมกว่านี้อีกสักนิดนะคะ ทิ้งไว้อีกสักประมาณ 2-3 นาทีก็ได้นะ เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ให้เย็นสักหน่อยนะคะ เขาจะได้เซ็ตตัวแล้วจะได้ตัดง่ายไม่ไหลเลอะเทอะ เค้กเค็มของเรานะคะ เริ่มเซ็ตตัวหน่อยๆแล้ว มีคนหิวรอกินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัด